Paa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำกราบสวัสดีครับครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาแชร์เช่นเคย สำหรับวันนี้เป็นคิวของเจ้าเครื่องล้างแรงดันสูง Pumpkin ครับตัวนี้ รุ่นชิคาโก้ นะ ไม่แน่ใจว่าอาการเสียเป็นยังไง เดี๋ยวเบื้องต้นเรา เช็คขดลวดดูก่อนเนาะมอเตอร์ไหม้ไหม อ่ะ มิเตอร์มาฮะ ตั้งย่านวัดไปที่ความต้านทานนะ ฮะวัดความต่อเนื่องนะ ย่านเสียง โอเคครับใช้สายทั้งสองข้างจับที่ขั้ว ของสายไฟเลยครับเปิดสวิตช์ฮะ เงียบนะไม่มีความต้านทาน ทีนี้เดี๋ยวเราต้องไล่ต่อ ให้ถึงด้านในฮะว่า สายไฟขาดหรือว่าตัวมอเตอร์มีปัญหาโอเคครับติดตามชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะเปลือกชุดนี้ออกก่อนนะ อ่ะลุยเลย เดี๋ยวรออย่าให้ขาดเนาะจะได้ติดไว้ เหมือนเดิมฮะ โอเค ผมจะลอกไว้เท่านี้ก่อนนะ คันนี้ก็แกะน็อตออกหมดทั้งหมดออก ไปก็แกะน็อตออกได้เลยฮะ อ่ะดูด้านในนะ ก็จะมีสายไฟเข้า นะฮะเข้ามอเตอร์ มี โหลดสวิตช์ตัวนี้ โอเคเดี๋ยวเบื้องต้นเราลองเช็คสายไฟดูก่อนนะขาดไหม สายมาตั้งย่านวัดไปที่ความต้านทานครับ ด้านเสียงนะ เดี๋ยวเราเช็คสายดูนะจนถึงสวิตช์ ตำแหน่งสวิตช์นะสายไฟเข้าสายสีน้ำเงินกับสายสีเหลือง คู่นี้ น้ำเงินน้ำเงินกับแดงนะฮะคู่นี้ ดูซิว่าสายขาดไหม เช็คดูนะ ไม่ขาดนะครับเส้นนี้ แล้วก็ย้ายไปจับอีกเส้นหนึ่งฮะ ไม่ขาดเช่นกันครับแสดงว่าสายไฟดี หลังจากนั้นก็ลองไล่ตัวขั้วสวิตช์นี้ดู นะฮะจับคู่แรกคู่นี้ ฮะ ปิดนะ ไม่ดังเปิด ดังแสดงว่าคู่นี้ดีนะต่อไปอีกคู่หนึ่งฮะ คู่หลังนะ ปิดเปิดดังต้องดังนะ โอเคแสดงว่า สายไฟแล้วก็สวิตช์ดีครับ หลังจากนั้นเราก็ให้เรามาเช็คที่ตัว limit คู่นี้ เนาะสายนี้จะไปผ่านตัว ตัวตำแหน่ง pressure switch ตัวนี้ นี่ฮะ ผ่านจากตัวนี้มา ปกติจะต้องเป็นสถานะ ทำงานตลอดนะฮะสายไฟคู่นี้ สายไฟกลับคู่นี้ เดี๋ยวผมถอดออกมาก่อนก็ได้ฮะ นี่ฮะเส้นนี้ เพื่อนจะได้มองได้ได้ถนัด นะ ซึ่งออกมาจากตัว ตัวนี้ฮะตัว pressure switch ตัวนี้ สองเส้นเนี้ย นี่ฮะคู่นี้ จะต้อง สถานะต้อง on ขณะที่ไม่ทำงานเนี่ย จะต้องเปิดหน้า contact ให้ นะฮะก็คือตรงนี้สวิตช์ต้องติด เนี่ยไม่มีไฟผ่าน นั่นแสดงว่าปัญหาเนี่ยอยู่ที่ตัว pressure switch ตัวนี้ เนี่ยไม่ ไม่สั่งการทำงาน นะฮะ ปกติต้องจะต้องร้องอย่างนี้นะ เพราะว่าเครื่องยังไม่ไม่มีแรงดันพอแรงดันถึงปุ๊บถึงจะตัด แสดงว่าระบบการทำงานตรงนี้ ได้รับความเสียหาย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับไปโฟกัสกัน โอเค ต่อไปเรามาดูตัวนี้กัน แกมาดูฮะทำไม ไม่ตัดกันไม่ตัดต่อกันทำงานให้ ตัวนี้เป็นสลักเนาะ เดี๋ยวลองเช็คเนาะสถานะที่เราถอดออกมาแล้ว ไม่มีตัวแกนดึงแล้ว เนี่ยฮะ ไม่มีแกนดึงก็ยังไม่ทำงาน แกะตัวนี้มาดูฮะ แสดงว่าระบบตัดต่อตัวดันนี้อาจจะไม่ได้มีปัญหา อาจจะมีปัญหาที่ตัวลิมิต ยกตัวลิมิตนี้ขึ้นมาฮะ เหมือนตัวลิมิตจะค้าง แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยจะมีลักษณะเป็น burn เนี่ยฮะ ตัวตัวนี้น่าจะร้อนจนไหม้ นะครับถ้าดูตามนี้ ตัวลิมิตเนี่ยร้อน ด้านท้ายเนี่ยจะมีอาการไหม้ละลาย เดี๋ยวคงต้องเปลี่ยนตัวลิมิตตัวนี้ครับให้เราดูด้วยเนาะว่าสเปคเขากี่แอมป์ นะฮะตัวนี้ประมาณ สิบหกแอมป์โอเคครับเดี๋ยวเราไปหาอะไรมาเปลี่ยนกัน โอเคนะครับเพื่อนนี่เป็นตัวเก่า ที่เราถอดออกเนาะ นี่ตัวใหม่ฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน เดี๋ยวใช้การบัดกรีนะ ไล่ตะกั่วไว้ ที่ปลายสายทั้งสองข้างฮะ อีกด้านนะไล่ตะกั่วไว้ที่ ลิมิตสวิตช์เราฮะ นำสายมาติดตั้งได้เลยฮะ จับไว้สักครู่นะ แล้วก็หุ้มด้วยท่อหดนะ ตัวนี้ต้องใช้แอมป์ที่เท่ากันหรือมากกว่านะ การทนกระแสได้ของ ของตัว limit switch นะครับ เพราะเวลาเครื่องทำงานถ้ากินกระแสสูงแล้ว ถ้าตัว limit ถ้าตัว limit switch ตัวนี้ รับกระแสได้ต่ำก็จะทำให้ตัว พลาสติกและหน้า contact ละลายนะ โอเคครับ แล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งนะ หุ้มโดยท่อหดฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเรานำไปติดตั้ง กลับเข้าที่แล้วลอง test กันดูนะ ทดสอบดูนะ เราตัดต่อได้ดีไหม โอเคนะ ตัดต่อได้ดีครับ เดี๋ยวเอาไปติดตั้งกัน โอเคครับเพื่อนเครื่องก็ทำการเปลี่ยนในส่วนของตัว Limit Switch นะฮะที่ทำหน้าที่ในการ Control Pressure เรียบร้อย เดี๋ยวลองเครื่องดูเนาะจะได้เรื่องไหม โอเคครับ ก็เครื่องก็กลับมาใช้งานได้ดีเหมือนเดิมนะครับ ก็ Paa Diy เรียนรู้ด้วยการลงมือทำก็คงต้องขอจบคลิปการนำเสนอไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังมีปัญหาลักษณะคล้ายๆกัน ได้ลำ ได้ลองนำไปเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหา และสามารถแก้ไขปัญหาเครื่องล้างแรงดันสูงได้ด้วยตัวเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนจบ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ